เมื่อวานนี้นะครับสภาคองเกรสของสหรัฐนั้นมีการอนุมัตินะครับเห็นชอบด้วยคะแนนปริ่มมากคุณแพน
ค่ะ อะฮะ
215 ต่อ 214 เสียง
ค่ะ
คือ 1 เสียงเท่านั้นที่ชนะนะครับสำหรับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจของทรัมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาษี
อะฮะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของรายจ่ายของรัฐบาลนี้นะครับ โดยทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับมีการรายงานนะครับในส่วนของคณะกรรมาธิการกฎระเบียบของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ซึ่งควบคุมโดยพรรคริพับลิกัน ได้ลงมติอนุมัติร่างกฎหมายลดภาษีการใช้จ่ายขนาดใหญ่ ที่เสนอโดยประธานาธิบดีdonaldtrump ที่มีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า One Big Beautiful Bill ครับโดยร่างกฎหมายนี้จะมีการรวมมาตรการทางเศรษฐกิจ และก็นโยบายต่างๆ ที่สำคัญของทรัมป์เอาไว้ในร่างเดียวนะครับ สาระสำคัญของกฎหมายได้แก่การขยายการลดภาษีจากปี 60 นะครับ ซึ่งเป็นปีแรกนะครับที่ทรัมป์นั้นเข้ามา มีนโยบายนี้นะครับให้มีผลแบบถาวรนะครับที่จะมีการยกเว้นภาษีสำหรับทิปแล้วก็ค่าล่วงเวลา เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้กับแรงงานที่ได้รับรายได้จากทิปและทำงานล่วงเวลาครับมีการเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมและความมั่นคงชายแดน รวมถึงการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับการส่งเสริมกำลังทหาร และการควบคุมพรมแดนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของประเด็นการลดการใช้จ่ายในโครงการสังคม ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดข้อกำหนดการทำงานสำหรับผู้รับสิทธิ์ Medical Aid และก็การลดเงินทุนสำหรับโครงการพลังงานสะอาดครับโดยร่างกฎหมายนี้ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเพดานการหักลดหย่อนภาษีของรัฐและท้องถิ่นจาก 10,000 ดอลลาร์เป็น 40,000 ดอลลาร์สำหรับผู้ที่ยื่นภาษีรายบุคคล และก็ 20,000 ดอลลาร์สำหรับผู้สมรสครับซึ่งเป็นการตอบสนองข้อเรียกร้องของสมาชิกพรรครีพับลิกันที่มีภาษีสูงนะครับในรัฐนิวยอร์กแม้ว่าร่างกฎหมายจะได้รับการสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันแต่ก็เผชิญแรงคัดค้านครับจากพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรครีพับลิกันบางส่วนที่กังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของหนี้สาธารณะ ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3.8 ล้านล้านดอลลาร์ในระยะเวลา 10 ปีข้างหน้านะครับโดยการอนุมัติจากคณะกรรมาธิการกฎระเบียบขั้นตอนสำคัญที่ทำให้ร่างกฎหมายนี้ใกล้เข้าสู่การลงคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ